วัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ กันเหมือนเคยนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเรื่องของรถตู้ เป็นหนึ่งในซีรีส์รถตู้อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะ move ไปทำในส่วนของ category อื่น วันนี้เนี่ยจะมีอีก สอง คันนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเนี่ยก็จะเป็น Kia นะครับกับ Hyundai Kia กับ Hyundai เนี่ยมันเขาจะเปิดราคามาไม่เกินล้านเจ็ดในตัวรุ่นย่อยนะ เอารุ่นตัวถูกที่สุดเนี่ยมาขายนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนเนาะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันลดลงมาจากราคาเดิมเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ว่ารุ่นที่จะได้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่รุ่นเริ่มต้นแล้วกันอ่าต่ำกว่าสเปคต่ำกว่าที่เคยขายกันมานะครับ เราก็ไปดูกันดีกว่าว่าอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เหมือนเดิมครับ นิยามของ MPV MPV ย่อมาจาก Multi-Purpose Vehicle นะครับ สามตอน เจ็ด ที่นั่งขึ้นไป เน้นไปที่การขนคนเกิดมาเป็นรถครอบครัวอ่าวันนี้ที่จะพูดเนี่ยจะเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งเป็นหลัก สอง คันเนี่ยเป็นรถป้ายฟ้านะครับรอยสอง สิบเอ็ด ที่นั่ง ประเภทที่จะมาพูดเนี่ยคือ MPV เลยก็คือไซส์ใหญ่สุดแล้วนะครับ แต่ว่า สอง คันนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็น Luxury MPV นะครับ ก็จะเป็น MPV ธรรมดาเนี่ยแหละ เพื่อนๆเนี่ยก็จะมีพวก เอช วัน Majesty Caravelle ต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าเป็นไฟฟ้าได้เป็นพวก Maxus เซเว่น Maxus ไนน์ Denza ดี ไนน์ อ่ะมาดูที่ Hyundai Staria ก่อนนะครับ Hyundai Staria แต่ก่อนเนี่ยเขาจะมีประมาณ สี่ รุ่นย่อยตัว Trend Style Premium นะครับ แล้วก็ Premium แบบมี Sunroof นะครับ อ่ะก็จะมีอีกอันนึงที่เพิ่มเข้ามาเนาะ เพราะว่าตัว Hyundai เนี่ยเขายกเลิกการขาย เอช วัน ไปแล้วนะครับ ก็เลยต้องมีตัวเนี่ยมาทดแทนเนาะ อ่ะก็จะมีตัว Elite เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ เพิ่มเข้ามาแต่ว่าก็คือได้เริ่มรุ่นเริ่มต้นของตัว Staria แล้วนะครับ ก็จะได้ดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่เป็นใหม่กว่านะครับ รวมถึงพวกช่วงล่างต่างๆ ก็ดีขึ้นด้วยนะครับ อ่ะก็ความสะดวกสบายที่มันหดหายไปเนาะ เพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นตัว Elite เนี่ยก็คือแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์หมุนมือ แอร์เป็น manual แล้วนะครับ ปรับธรรมดา จะอย่างที่เห็นตามภาพนี้เลยนะครับ รวมถึงแถวหลังเนี่ยยังมีปุ่ม Control อยู่นะครับ แต่ก็เป็น manual เหมือนกันนะครับ ว่าจะปรับเข้าหาตัวยังไงนะ เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิ แล้วในส่วนของพวกพัดลมต่างๆนะครับ ประมาณนี้ คือปรับข้างหลังได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าปรับกันเองแต่ว่าที่ยังมีให้อยู่เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรมากเนาะ เพราะว่าค่อนข้าง work เหมือนกันก็คือความสะดวกสบายต่างๆเนาะ อย่างเช่นจอตัว แอล ซี ดี เกียร์เนี่ยจะเป็นแบบปุ่มกดนะ เกียร์เนี่ยไม่ได้เป็นเกียร์แบบมือดึงและเป็นเกียร์ปุ่มกดให้ ก็จะสะดวกสบายไม่ต้องแบบมานั่งโยกกงโยกเกียร์ แล้วก็จะมี parking sensor นะข้างหน้าข้างหลังให้ อันเนี้ยผมชอบนะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกล้องอย่างเดียวอ่ะก็คือเวลาเราถอยรถอะไรอย่างนี้เนาะ การที่เรามีกล้องอย่างเดียวเนี่ย คนตัดสินใจเนี่ยมันก็ยังคือตัวเราเองอยู่นะครับ แต่ว่าการที่มีเซ็นเซอร์เนี่ย เซ็นเซอร์เนี่ยจะเป็นคนเตือนเราว่าอ่ะเริ่มมีอะไรขีดขวางนะ อันนี้เราก็ต้องระวัง ซึ่งรถตู้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถรถมันใหญ่เนาะมัน หน้าหลังเนี่ยมันควรจะต้องมีเซ็นเซอร์หรือกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ตัวจอเนี่ยให้มานะครับ ถือว่าดีเลย ที่ชาร์จเนี่ยให้มาเยอะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็น Type C ด้วยเนาะ มีไฟด้วย นี่ก็ถือว่าค่อนข้างครบจบเหมือนกัน อ่ะ ต่อมาก็ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็อันนี้ผมอ้างอิงมาจาก YouTube ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นเซลล์แล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย อาจจะดูที่เอาเนี่ยไป search ใน YouTube ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมขออิงข้อมูลมาแล้วกันเนาะประมาณนี้ ระบบความปลอดภัยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่ยังมีอยู่เนาะก็จะมีให้เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ถุงลมนิรภัยเนี่ยสี่ใบ ก็คือหน้าสองแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นม่าน อันนี้ดีเนาะเพราะว่า เอช วัน เนี่ยมันให้แค่ข้างหน้ามาสองใบแค่นั้นนะครับ กล้องมองหลังนะครับเรียกดูกล้องได้นะครับ ตัว เอช เอ ซี นะครับ เข็มขัดนิรภัย สาม จุดทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็ อี เอส ซี นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าที่เคยบอกแล้วเนาะ ไฟเบรกหลัง เบรกมือได้ไฟฟ้าด้วยเนาะ พร้อม auto brake hold blind spot warning อันนี้มีให้ด้วย ถือว่า work มาก เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า เอช วัน เนี่ย เข็มขัดนิรภัยก็ให้มาแค่ สอง จุดนะครับ แต่ว่า มีอย่างหนึ่งที่ Staria เป็นมีข้อเสียก็คือเบาะเนี่ย หลายๆคนจะมองว่าเออเบาะ Staria เนี่ยมันนั่งไม่ค่อยสบายนะครับ แล้วก็การจัดแถวเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันไม่ได้พับขึ้นได้ ฉะนั้นเนี่ยแถวที่สองเนี่ยมันจะเป็นสามแถว ซึ่งมันจะเข้าออกยากเหมือนกัน มันจะแปลกๆนิดนึง อ่ะต่อมาเรามาดูเรื่อง Kia Carnival กันบ้างนะครับ Kia Carnival เนี่ยโฉมเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็สวยเลยนะครับ เกียร์เนี่ยมันจะมีความเป็น เอส ยู วี อยู่ด้วยนะครับ ก็คือตัวรถมันเนี่ยมันไม่ใช่แนวรถตู้สูงๆอย่างเดียว แต่ก่อนเนี่ยมันจะมี อี เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ แอล นะครับ แล้วก็เพิ่งมี เอส เอส แอล แบบ เจ็ด ที่นั่งมา ตัว แอล เอ็กซ์ เนี่ยราคาทำราคาได้ดีนะ ล้านห้าเก้าเก้านะครับ เพิ่มจาก เอช วัน เดิมเนี่ยมา หนึ่งแสน บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้สเปคอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปทรงตัวรถเนาะ อ่า ตัวรถเนี่ยผมมองว่าแม้จะเป็นตัว แอล เอ็กซ์ ตัวล่างสุดเนี่ย กระจังหน้าเนี่ยมันจะขาดความเป็นโครเมียมไปเนี่ย แต่ว่าอย่างอื่นอ่ะดูโอเคเนาะ รถมันดูแบบหล่อลงตัว แล้วก็มีความแบบเออฉันขับรถเก๋งอะไม่ได้เป็นแบบเป็นคนขับรถตู้อะไรประมาณนั้นเนาะ Kia Carnival เนี่ยข้อดีเขาก็คือแถวสามเนี่ยเวลาเขาพับเนี่ยแล้วมันลาบลงไปได้เลยนะครับ อย่าลืมว่าป้ายฟ้าสิบเอ็ดที่นั่งเนี่ย เอาเบาะออกเนี่ยผิดกฎหมายนะ <laughs> นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เกียร์เนี่ยมันสามารถพับลงไปแบบนี้แล้วไม่ผิดกฎหมายได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราส่วนมากเราก็นั่งกันไปเจ็ดคนเนี่ยแหละเจ็ดคนเนี่ยแล้วมีที่วางของข้างหลังแบบเยอะมหาศาลเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดนะครับ ซึ่งไออันเนี้ยข้อดีของมันเนี่ยมันยังไม่ถูกลดทอนหายไปจาก Kia Grand Carnival ตัวเดิม อ่ะต่อมานะครับความสะดวกสบายที่จะเสียไป <laughs> ต้องบอกงี้ก็คือจริงๆเหมือน Staria เนาะผมลืมพูดตรงส่วน Staria ไปก็คือประตูไฟฟ้าเนี่ยไม่มีแล้วนะครับทุกอย่างเนี่ยเป็น manual หมดนะครับประตูสไลด์เนี่ย manual ทุกชิ้นประตูหลังก็ manual คอนโซลข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเออความหรูหราพรีเมียมเนี่ยมันมีความแตกต่างกันออกไปนะครับเกียร์ตัวนี้เนี่ย คันเกียร์มันยังเป็นแบบมือโยกอยู่นะครับแต่ว่าก็มี auto brake hold ข้อที่พิจารณาอีกอันนึงหลักๆเลยเนี่ยก็คือ เบาะเนี่ยมันเป็นเบาะผ้านี่แหละถ้ามีใครมีครอบครัวเนาะเบาะผ้ายังไงอ่ะแนะนำเปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าพอมีลูกและอะไรอย่างเงี้ยมันเลอะง่ายแล้วมันอับแล้วมันเก็บฝุ่นบางทีจอดตากแดดตบทีนี่โอ้โหฝุ่นเต็มเลยแต่ก่อนที่เคยใช้รถเบาะผ้านะครับอ่าเนี้ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการหุ้มเบาะเพิ่มเติมไป อ่ะครับแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยก็พอมีมาให้นะครับ ยู เอส บี มีมาให้แต่ว่าไม่ได้ดีเหมือน Staria ที่ให้เป็น Type C นะครับอันนี้ยังเป็นตัว ยู เอส บี เอ อยู่กล้องมองหลังนะครับให้มารวมถึงจอนะครับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เนี่ยมีให้เหมือนกันอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นขับรถตู้แล้วอยากไปติดกล้องรอบคันเนี่ยอันเนี้ยแนะนำกว่าเพราะว่าคือรถมันใหญ่การขับรถในประเภทเนี้ยแล้วเรามองเห็นแบบ Around View เนี่ยจะมีข้อดีมากกว่านะครับ โอเคเรามาไฮไลท์สไลด์กันอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเทียบ range ราคานะครับอันนี้ผมหยิบมาหลายๆ segment เนาะแต่ว่ายังไม่ได้หยิบตัวพรีเมียม MPV มานะครับอ่า mini MPV เนี่ยก็จะมี Xpander เอช อี วี นะครับ Midsize MPV ก็จะมีพวก เอ็ม ซิกซ์ Standard Innova Zenith กับ Serena ที่เพิ่งพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับราคาใกล้กันมากนะครับจะเห็นได้ว่าเออถ้าเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราอยากจะไป MPV ความใหญ่ความเทอะทะของมันเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาต่อการขับขี่เราเราเพิ่มมันอีกนิดหน่อยเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ซื้อตัว Canival แอล เอ็กซ์ แล้วหรือว่าตัว Staria Elite นะครับ ถัดกันไปหรือว่า จริงๆมันก็ราคาใกล้ๆกับตัว Denza ดี ไนน์ แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่ว่าคุณชอบรถน้ำมันหรือรถไฟฟ้าบางคนยังมองว่ายังชอบรถน้ำมันอยู่ฉันไม่อยากจะแพ้เรื่องการชาร์จอะไรทั้งสิ้นกับการไปทริปนะครับแม้ว่าสมมติว่าจะไปหลายๆวันเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบ หาหาที่ชาร์จอะไรเนาะอันเนี้ยก็จะมีข้อดีนะครับสำหรับอันนี้หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นผู้สูงอายุแล้วการใช้แอปโหลดแอปต่างๆเนี่ยคือทำไม่เป็นจริงๆก็ลำบากเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย แล้วแต่ปัจเจกว่าชอบแบบไหนนะครับ Kia Carnival กับ Staria เนี่ยเป็นดีเซลทั้งคู่ range ราคาเนี่ยถือว่าพอลดราคาแล้วเนี่ยถือว่าทำราคาได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนที่ยังชอบรถน้ำมันหรือว่าไม่ชอบรถไฮบริดชอบแบบดีเซลอยู่นะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน อ่ะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตารางสเปคกันนะครับ อันนี้ผม เหมือนเดิมเนาะก็คือหยิบยกในส่วนที่มันเป็นไฮไลท์ไฮไลท์มาจริงๆนะครับ เรื่องสเปคแบบ in detail เลยเนี่ย ถ้าใครอยากรู้อีกเนี่ย official เว็บไซต์เนี่ยก็บอกได้ดีเหมือนกัน เดี๋ยวเขาจะมีโบรชัวร์ให้เนาะอ่ะผมเทียบประมาณนี้นะ จะมี สอง ตัวคือ Staria Elite กับ Kia Canival LX นะครับ แกนแรกเนี่ยจะเป็นระยะทางแรงม้าแรงบิดศูนย์ถึงร้อยได้ยังไงบ้าง ตัวนี้เนี่ย Kia Canival เนี่ยชนะไปนะครับ เพราะว่าประหยัดน้ำมันกว่านะครับ ประมาณ สิบห้า โลลิตร แรงม้าเนี่ยสองร้อยสอง แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำได้ดีกว่าประมาณ สอง วิ ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะเหมือนกันกับรถไซส์ MPV ที่หนักประมาณน่าจะ สอง ตันระดับนี้นะครับ ความสูงวงเลี้ยวแล้วก็ dimension ต่างๆเนี่ยก็ยังให้เกียร์อยู่ เกียร์เนี่ยวงเลี้ยวแคบกว่าสูงน้อยกว่าเยอะนะครับ ความสูงเนี่ยเป็นส่วนสำคัญสำหรับรถตู้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้ารถตู้สูงๆเนี่ยเข้าห้างเก่าๆบางห้างเนี่ยไม่ได้นะครับ ซึ่ง เอ่อ Staria Elite เนี่ยเข้า สองจุดศูนย์ เนี่ย ผมเองก็ค่อนข้างหวั่นใจเนาะ ฉะนั้นเนี่ย สองจุดหนึ่ง ควรดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้ากลับกันถ้าถ้าเราใช้เกียร์เนาะ หนึ่งจุดแปด เนี่ยเราเข้าห้างได้แล้ว ฉะนั้นเนี่ย หนึ่งจุดแปด เรียกว่าหายากมากแล้วในตอนนี้อ่าเนี่ยก็จะสบายขึ้น แต่ว่าตัวรถอ่ะมันจะกว้างกว่า ความกว้างเนี่ยมันจะกว้างกว่าอ่ะแล้วก็ความสูงเนี่ยสูงจากท้องรถเนี่ยก็จะเตี้ยกว่านะครับ ground clearance น้อยกว่า ถ้าใครบอกอยากเน้นการหนีน้ำเนี่ย Staria Elite ก็จะดีกว่า แต่ว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยจะขึ้นง่ายนะครับ จำนวนที่นั่งและความสะดวกสบาย อันนี้เนี่ยเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเหมือนกัน แต่ว่ายังไงต้องให้ Staria Elite ดีกว่านะครับ เพราะว่า หนึ่งเนี่ยเราได้เบาะหนังอ่าไม่ต้องไปทำเบาะแบบผ้าเพิ่ม เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบกดนะครับ auto brake hold มีให้เหมือนกัน มี blind spot ให้ cruise control มีเหมือนกัน ตัว Staria Elite เนี่ยมันมีเซ็นเซอร์ข้างหน้าให้ด้วย ที่เหลือก็จะเป็นพวกล้อนะครับ ล้อของตัว Elite เนี่ยได้ สิบเจ็ด แต่ว่า Carnival ได้ สิบแปด ซึ่งอันนี้ก็เวลาเปลี่ยนยางก็แพงทั้งคู่นะครับ ไม่เหมือนล้อ สิบห้า สิบหก อันนั้นจะถูกหน่อย การรับประกันเนี่ยเหมือนกันนะครับ ตัวรถ ห้า ปี แสนห้ากิโล แต่ว่าจริงๆอ่ะต้องบอกว่าค่ายเกาหลีอ่ะเขาจะ ประกันเครื่องกับเกียร์เนี่ยไม่ได้ครบ ห้า ปีนะ เออรู้สึกว่าน่าจะแค่ สาม ปีแรกอะไรอย่างงี้มั้งเพราะสุดท้ายเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยตอนแรกอะ Carnival มันแพงกว่านิดนึง แต่ตอนนี้เหมือนเกียร์เขาลดราคา ก็จะเหลือประมาณล้านห้าเก้าเก้าล้านหกเนี่ยแหละอ่ะซึ่งมันจะราคาถูกกว่าตัว Staria Elite เนี่ยประมาณ หกหมื่น บาท โอเค สุดท้ายนะครับ ผมมาสรุปให้ว่า อ่ะแล้วพูดมาได้เยอะแยะเนี่ย detail ค่อนข้างเยอะเทคนิคเยอะเนี่ย แล้วเราเลือกอะไรดี ผมให้ประมาณนี้ ถ้าคุณชอบดีไซน์แบบ เอส ยู วี เนี่ยรถมีความเป็น เอส ยู วี มีความเป็นกระบะนิดนึง มีความเป็นรถเก๋งมากกว่ารถตู้เนี่ย แนะนำว่าเกียร์เนี่ยสวยกว่า แต่ว่าถ้าเราชอบแบบดีไซน์ล้ำๆเวอร์เวอร์อวกาศนะครับ แล้วก็กระจกบานใหญ่ๆเนี่ย Staria สวยกว่านะครับ ถ้าคุณต้องการรถที่มันเข้าห้างได้สบายรถมันไม่สูงมากนะครับ ความสูงเนี่ยมันไม่ต้องแบบกังวลว่าเฮ้ยเข้าไม่ได้หรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยยังไงก็ต้องเป็น Kia ดีกว่า แต่ว่าถ้าคุณมองเรื่องไม่ต้องหุ้มเบาะหนังแล้วคุณต้องเอามาทำอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะเนี่ย Staria ก็จะดีกว่านะครับ Headroom Staria เนี่ยสูงกว่านะครับ แต่แลกมาด้วยความโปร่งนะครับ โปร่งโล่งสบายของ Headroom เนี่ยเวลาเดินไปเดินข้ามกันระหว่างแถวแถวเนี่ยสบายมาก ส่วน Kia เนี่ยแรงม้าแรงบิดพละกำลังการขับเคลื่อนดีกว่า แล้วก็กินน้ำมันน้อยกว่าด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีเนาะอ่าเป็นข้อดีของเครื่องเขานะครับส่วน Staria เนี่ยถ้าคุณอยากได้ blind spot เนาะกับคุณต้องการรถที่มันนั่งได้ สิบเอ็ด ที่นั่งแบบนั่งสบายๆเนี่ยตัว Staria เนี่ยตอบโจทย์เนาะเพราะว่าแถวสี่ของ Kia Carnival เนี่ยโอ้โหนั่งแทบไม่ได้ต้องบอกประมาณนี้ แล้วก็ถ้าดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยที่เก็บของเนี่ยโอ้โหคือหายหมดเลย แล้วก็เบาะมันเป็นเบาะแบบแฟลตอ่ะมันไม่ได้มีความโอบรับสรีระแล้วก็นุ่มอะไรเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่างโอเค ก็น่าจะจบสำหรับคลิปในวันนี้ วันนี้พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งนะครับ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นิดนึง ผมเป็นคนที่อ่านแล้วก็พยายามจะตอบให้ทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว ถ้าท่านใดชื่นชอบเนี่ยฝาก channel นี้ไปในอ้อมกอดอ้อมใจด้วย วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ